สรรหามาเล่าในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมขนมไทยครับกับขนมไทยรสมือแม่ วันนี้ครับผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราครับคุณหทัยรัตน์เนรมิตธนกุลครับเจ้าของร้านร่มไทรคาเฟ่หรือว่าคุณมิวตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณ
บสวัสดี
สวัสดีค่
มิว
ครับ
ะ สวัสดี
ค่ะก่อนอื่นเลยคุณมิวต้องเล่าถึงจุดเริ่มต้นของร้านของเราว่าร้านน่ารักน่ารักของเรานี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
อ่า
ค่ะเกิดจากตัวเองแล้ว
ครับ
อือฮึ
ก็ในครอบครัวชอบทานขนมไทยมากค่ะ
อา
อืม
คือทั้งคุณแม่คุณพ่อก็คือชอบมาก
ครับ
คุณพ่อเป็นคนจีนนะคะ
อ่า
อ๋อ
แต่คือเขามาอ่าอยู่ไทยตั้งแต่เล็ก
ครับ
อือฮึ
เนี่ยเขาก็จะชอบขนมไทยเพราะเขาเป็นคนกำแพงเพชรขนมไทยจะเยอะมาก
อื ม ใช
เยอะมา
เนี่ยค่ะ
่ค่ะ
ก
ใช่
แล้วเราเปิดร้านมาได้นานหรือยังคะ
อืม
เริ่มเปิดเมื่อห้ากุมภาพันธ์นี่เองค่ะ
ห้ากุมภาพันธ์
อ๋อเพิ่งเปิด
ใช่ใช่
นี่เอง
สดๆร้อนๆ
เพิ่งเปิด
ครับ
เลย
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ผมเห็นเนี่ยเอาขนมมาหลากหลายมากแล้วแต่ละอัน่เนี่ยมีการประดิษฐ์ประดอยโอ้โหน่ารับประทานมากๆเลย
นะคะ ใช ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคือไฮไลต์ของร้าน
ค่ะ
ครับ
เราคืออะไร ความน่าสนใจของร้านเรา
อืม
ค่ะ
ที่แตกต่างจากร้านขนมไทยร้านอื่นคืออะไรบ้าง
ค่ะก็จะเป็นเรื่องของวัตถุดิบนะคะแล้วก็หน้าตาขนมค่ะเพราะว่าเราอยากจะแบบว่าให้เชิงคาเฟ
ครับ
อ
อยากให้คนได้มา
ครับ
า
ถ่ายรูปด้วย
อ่า
วัตถุดิบของเราทุกอย่างก็คือจะคัดสรรเลยว่าคนที่อ่าเป็นความดันเบาหวานก็สามารถทานได้
ครับ ทานได้
อุ๊ยดี
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นสวทั้งนั้น
ใช
อ่าจะไม่ก่ล้า
เลยใช่
ค่ะ
กินถ้าแบบว่าแบบมีน้ำตาลเยอะอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะเขาก็จะ
ครับ
่
สอบถามก่อนว่ามีน้ำตาลทรายเยอะหรือเปล่า
อ่า
อา
เนี่ยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า
แล้วเราใช้อะไร
เราจะบางอย่างอ่ะอาจจะมีน้ำตาลทรายบ้างนะ
ครับ
อืม
อ่า
แต่ส่วนใหญ่ของเราจะไม่มีเลยเราก็จะแนะนำว่าอันนี้ทานได้นะอันนี้ทานไม่ได้อะไรอย่างงี้
ครับ แล้วเราใช้อะไรในการทดแทนความหวานแทนครับ
อาจจะมีหญ้าหวานนะคะแล้วก็ช่อดอกมะพร้าวน้ำหอมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า ครับ อ่า
คือดีต่อสุขภาพดี
ดีต่อ
ใช
ต่อใจ
สุขภาพ
่ใช่ค่ะ
มากและอีกหนึ่งอย่างที่ดีต่อใจคุณฟุกนะคะร้านแห่งนี้นะคะเขาให้ความสำคัญกับคนในชุมชน
ครับ อ่า
คือร้านจะมีรายได้อย่างเดียวไม่ได้คนในชุมชนต้อง
ใช่ค่ะ
ครับ
มีรายได้กับเราเดี๋ยวคุณมิวเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ใช่ ค่ะ ก็ในชุมชนของเราอะจะมีคุณย่าคุณย่าคุณป้าคุณอาอย่างเงี้ยค่ะที่เขาทำขนมขายตามหน้า
ครับ
อะฮะ
บ้าน
อ่า
เราก็จะไปติดต่อเขาว่าแบบว่าอ่าอย่างคุณน้าขายแค่หน้าบ้านอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มเติมให้นะอะไรเงี้ยแต่เราขอดูวัตถุดิบหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อ่า ครับ
อืม
นิดนึงแล้วก็แบบว่าอาจจะปรับนิดๆหน่อยๆแล้วก็เรื่องรสชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อือฮึ อา
อ่า
หน้าตาอาหารคัดกับขนมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่จะเป็น
ถือว่าเป็นการส่งเสริมนะ
ใช่
ใช่
ส่งเสริมคนในชุมชนตรงนั้นอ่า
แล้ว ให้มีรายได้และเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ขนมไทย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
คุณฉลามพลปกติเราไปคาเฟ่แล้วถ่ายรูปนี่ต้องเป็นขนมฝรั่งอย่าง
ใช่
อืมนั่นน่ะสิ
เดียวสายฝออย่างเดียวแต่ตอนนี้ไปคาเฟ่ที่นี่ได้ถ่ายรูปกับขนมไทยคนก็จะเห็นคุณค่าของขนมไทยเพิ่มมาก
ใช่ ใช
ครับ
่ค่ะ
ขึ้นอา
วันนี้มีอะไรมาบ้างครับวันนี้
อ่าวันนี้จะมีลูกชุบนะคะ
ค่ะ
อ่าลูกชุบ
ไส้ของเราจะเป็นอ่าถั่วอบควันเทียน
ครับ
โอ้โ
นี่ครับคุณผู้
ค่ะ
ฮคุณจรัมพล
ชมครับ
หอมๆ
ชิมหน่อย
ลูกชุบ
เลยค่ะ
ไหมคะ
เดี๋ยวผมจะ
ลองทานได้
ชิมหน่อยไหม
เปิดชิมเลย
ค่ะ
ดิฉันอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะเพราะปกติเนี่ยขนมไทยแบบนี้เอาจริงๆต้องกำแพงเพชรเนาะ
ขออนุญาตใช้มือ
ใช
กำแพงเพชรข่นมไทยแบบนี้เยอะมาก
ใช่ค่ะเขาดังมากค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมผมจะชิมให้ดู
อา
อื้อหือ
หอม
หอม
หอมมาก
หอมควันเทียนใช่ไหม่
ใช
ใช่ครับหอ
ค่ะ
อ่า
มมาก
ค่ะ
อันนี้คือสูตรเด็ดนอกจากหอมควันเทียนแล้วว่าจุดเด่นของเขามีอะไรอีกบ้างคะ
อร่อยจริง
ค่ะ
ลูกชุบของเรา
ของลูกชุบนะคะ สีจะเป็นสีธรรมชาติค่ะแล้วก็
ว้าว
อ่า เรื่องความหอมอบควันเทียนเนี่ยจะไม่เหมือนใครเลย
ครับ นี่เลย
ความกรุบกรอบของวุ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ปั้นมือปั้นสด
อ่า
ทุกวัน เราจะไม่มีของค้าง
นี่เน้นความสดใหม่นั่นเองแล้
ค่ะ
อืม
วสีไม่ต้องกลัวนะคะสีธรรมชาติจริงๆแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
หอมควันเทียนแน่นอนคุณชลัมพลเคี้ยวใหญ่เลยอุ๊ยดิฉันอิจฉา
หอมหอมมาก
หอม
หอมมากจริง
ต่อไปเซตตรงกลางนี้
ค่ะ ค่ะ จะมีขนมชั้นนะคะ
ว้าว
ค่ะขนมตาล
แล้วมีขนมเธอไหมคะชาม
ขนมเราละฮะ
<laughs> แล้วก็จะมี อ่า เนี่ย อันนี้จะเป็นขนมถ้วยวิจิตรค่ะ ก็คือว่าดัดแปลงเพื่อจากขนมถ้วยธรรมดาให้ดูแบบว่า
ครับ คุณผู้ชมดูนะ
หยิบ
น่า
ไม่ธรรมดา
โชว์
ทานมาก
นะไม่
หยิบ
ขึ้น
ธรรมดานะครับ
โชว์คุณชลัมพลหยิบโชว์
ใช่
อ่าเป็นขนมถ้วยที่ไม่ธรรมดา
ปกติขนมถ้วยคือจะเห็นเป็นสีขาวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
กล้องซูมมาแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ขนมถ้วยที่นี่คือขนมถ้วยวิจิตร
ใช่
อ่า
วิจิตรยังไงเชิญกล้องซูมค่ะ
นี่ครับนะนี่ฮะนี่ฮะ
ค่ะ
วิจิตรไหมล่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะมีลวดลายข้างในนะฮะ
ทำเป็นดอกบัวค่ะ
แล้วดอกบัวข้างในทำมาจากอะไรคะคุณมิว
อ่า เป็นใบเตยค่ะเป็นไส้
เป็นใบเตย
ว้าว
ใบเตย ใช่ค่ะใบ
โอ
ครับ
้
เตยเคี่ยว
อันนี้คือคุณแม่ทำเอง
คุณแม่ทำเอง ใช่ค่ะ
รสมือแม่จริงๆอ่ะเพ่
ใช
อืม
ค่ะ
ราะปกติเนาะเวลาทานอาหารขนมมาเวลาทานอาหารรสมือแม่จะรู้สึกว่ามี
ใช
อื่มมี
พลังอ่ะ
ใช
พลัง
เป็นอะไรที่อร่อยแล้วคุณแม่คือให้ความสำคัญเหมือนทำให้ลูกทานที่บ้าน
่ค่ะ ชอบ ใช่ค่ะก็จะใช้ช่อดอกมะพร้าวน้ำหอมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะห้อ
โอ
อ๋อ
มมาก
โอ้โห
ลูกค้าจะติดใจมากค่ะ เพราะว่าเราจะมี สอง สูตร ก็คือกะทิเยอะก็มี
อือ
ครับ
กับกะทิน้อย ตัวนี้จะเป็นกะทิน้อยสำหรับคนรักสุขภาพ
อืมอย่างผมเลยรักสุขภาพอย่างผมเลย
อ๋อเลิศมากและอีกหนึ่งอย่างคุณจรัมพลเหลืองๆอันนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นขนมตาลค่ะอันนี้จะเป็นของน้องแม่
ขนมตาลครับ
อ่า แม่กิมลั้งค่ะ
แม่กิมลัง
แม่กิมล้าง
พิจิตร
อ่
อ๋อใช่เคยเอา
ใช่
า
มาออกรายการเรา
ใช่ค่ะ
อ่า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 
อร่อยมาก
เนี่ยค่ะ เราก็จะคัดสรรจาก ตอนนี้เรากำลังขยายไปว่าจังหวัดอื่น
ครับ
ๆด้วยว่าคุณมีอะไรอร่อยสามารถมานำเสนอเรา
อือหือ
อ่า
ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ของน้องเขาอร่อยจริง
ใช่อร่อยค่ะ
อ่า
แล้วก็จะมีขนมผกากอง ตัวนี้ก็จะเป็นไส้ ตัวนี้จะเป็นอบควันเทียนเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็จีบมือทุกชิ้นเลย
นี่นะฮะนี่นะฮะ
ผักกากองเนี่ยเขาทำมาจากอะไรไส้ข้างในเป็นอะไรคะ
เป็นถั่วค่ะ เป็นถั่ว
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 ใช่ค่ะ
สวยมาก
จะเป็นนุ่ม ๆ ละมุน
อ่าเนี่ยคุณชลพลหยิบหยิบโชว์
ๆ ค่ะ หอมๆค่ะ
ดูสิครับดูการแบบ
สิ คุณดูคุณดูความวิจิตรของเข
<chuckles>
ความวิจิตรความวิจิตร
า คือสวยมากดิฉันเห็นตอนแรกนะคะทีมงานบอกว่าพี่อ้อมเขาไม่ใช่ของจริงหรือเปล่าเป็นของโชว์หรือเปล่า
นี่ฮะ อ่ะทีมงาน
<chuckles>
เป็นของจริงค่ะทีม
อ่า
อันนี้จีบมือเลยนะคะจีบ
งาน ทำ
ดูลวดลาย
มือ
มือ
ของเขาครับคุณผู้ชมอือหือ
โอ้โห
ค่ะ
อ่ะต่อไปช่วงนี้ฤดูร้อนร้านของเราก็เอาใจคนที่อยากจะมาคลายร้อนที่ร้าน
ค่ะ
อ่า
ใช่
เริ่มต้นแต่เครื่องดื่มก่อนเลยค่ะ
ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นส่วนผสมของน้ำตาลจากวัดโบสถ์ค่ะ น้ำตาล
อ่
ว้าว
สดวัดโบสถ์
า
โอ้โหหวานกว่านี้ไม่มี
ใช่
น้ำตาล
แล้ว
ผสม
น้ำหอมวัดโบสถ์
ใช่ค่ะ
ผสมอะไรอีกคะ
อ่า
ผสมให้แบบมีความเปรี้ยวอมหวาน หอม ๆ จะไม่หวานมาก จะไม่มีน้ำตาลเลยนะคะตัวนี้จริง
จัดละฮะ ครับ
ๆ ต้องใส่น้ำแข็งหน่อยก็จะแบบยิ่งสดชื่น
อุ้ย
ยังไงฮะ
หอมชื่นใจอ่ะมันมีค่วามหวานที่หอมจากน้ำตาลสด
ใช
อ่า
และตัดเปรี้ยวทำให้เราเนี่ยสดชื่นขึ้นมา
ใช่ค่ะ
คือ
ชุ่มคอไหมฮะ
เป็นใช่ชื่อเมนูเสน่ห์ร่มไทรค่ะ
ชุ่มคอมากเลยอ่ะ
เสน่ห์ร่มไทรอ่า
อันนี้ recommend น้ำดื่มเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูที่ดิฉันเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ทานมานานมาก และดีใจมากที่มีที่นี่นั่นก็คือเมนู
ค่ะ อ่าแตงโมปลาย่างค่ะ
เป็นของว่างไทยโบราณที่หาทานยากอันนี้ก็สูตรคุณแม่เหมือนกัน
โบราณมากใช่ ใช่ค่ะคุณแม่ทำเองตั้งแต่แบบต
อื้อฮือ
อืม
ำตำแล้วก็เจียวเองค่ะ
เอาละฮะ กล้องจะซูมที่คุณสิรินาถนะฮะ
ขออนุญาตนะคะ คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าอันนี้ของจริงจริงๆค่ะ
ค่ะ
คือแต่ละอันครับคือเขาแบบพิถีพิถันในการทำมาก
อื้อฮือ ความสดชื่นของเนื้อแตงโม
ค่ะ
หวานฉ่ำ
ถ้ายิ่งทานเย็นๆจะ
แบบไม่มีการปรุงแต่งอืม
อ่า
ยิ่งแบบ
แล้ว
ดีมาก
ตูดปลาย่างดีมาก
ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปลาย่างใช้เกรดดีมากอ่ะ
อ่า
ใช่ค่ะทำเองหมดเลยทั้งคั่วทั้งเจียว
อืม อื้อฮือ
ใช่ไม่มีแบบว่า
คือทำเองทุกขั้นตอนอ่ะ
สำเร็จเลยใช่ค่ะ
เมนูคลายร้อนแบบภูมิปัญญาไทยที่ดีมาก
อืม
ค่ะลูก
เมนูนี้คุณต้องสั่ง
ครับ
ค่ะลูกค้ามาที่ร้านก็จะขอซื้อกลับบ้านตลอดค่ะตัว
นะ อ
ครับ
ตัวแต่ตัวปลาย่างแล้วเขาบอกเดี๋ยวไปหาแตงโมเอง
า แตงโมเอาใช่
ครับ
ใช่
แล้ว
และ
ใช่ค่ะ
ปลาย่างอันเนี้ยทานกับข้าวเหนียวมูนก็ได้นะ
ทานได้ด้วยค่ะข้าวเหนียว
อืม
อา
มูนโรยข้าวเหนียวมูนได้
ใช่อีกหนึ่งอย่างที่ดิฉันเห็นห่อ
ค่ะ
ๆ ใบตองอันนี้คืออะไรคะคุ
อ่า
ค่ะจะเป็นมันมันผสมเผือกค่ะ
ณมิว
นี่ฮะ
อะ
นึ่งคลุกกับมะพร้าว
คุณชลัมพลเปิดดูหน่อย
อ่ะเปิดเลย
ค่ะเป็นเมนูโบราณมากหาทานยากมากใช่ค่ะ
มากหาทานยากนะอืม ดูซิหน้าตาเป็นยังไง แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจร้านเราอยู่ตรงไหน เปิดบริการวันไหนบ้างเชิญค่ะ
อ่าร้านอยู่ตรงข้ามกับน้ำปิงปศุสัตว์นะคะ
อืม
น้ำปิ้งบริษัท
เส้นบิ๊กซีเลยค่ะ
บิ๊กซีโค้งอนันต์เชย
ใช่ค่ะอยู่ก่อนถึงโค้งกำนันเชยถ้ามาจากทางโค้งมะตูมนะคะอยู่อยู่ติดกันกับอ่าตรงข้ามกันกับยูเทิร์นเลยค่ะใช
อือฮึ อ๋อ นะคะแล้วเวลาไปเนี่ยต้องโทรสั่งจองไว้ก่อนไหมคะ
่
หรือยังไง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะสามารถเข้าไปได้เลยค่ะที่นั่งใช่ที่นั่งมีเยอะ
Walk in ได้เลย ค่ะ
อ่ะมา
ค่ะ
ดู
ดูขนมฮะดูขนมอือหือดูครับ
โอ้โฮ คุณชลัมพล หาทานยากมากดิฉันนึกถึงคุณย่าคุณยายที่
ทานยาก
ตอนเด
นั่งขายในตลาดตอน็
กๆ
นี่
เด็กๆใช
ใช่
เลย
่
ใช่ค่ะ
มันดีต่อใจมากเลยนะ
แล้วอย่างเวลาไปทานที่ร้านเนี่ยเขามีการจัดเซตสวยงามอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อือฮึ
ใช่เลยค่ะที่ร้านจะจัดให้แบบนี้ลูกค้าสามารถเลือกขนมเอง
ครับ
อะฮะ
แล้วก็เราก็จะจัดให้เป็นเซตแบบนี้ได้เลย
ว้าว
อืม
ถึงจะซื้อชิ้นเดียวเราก็จัดให้
จัดให้อือ
โอ้โฮ
ใช่จะมีกระเช้าเล็กลงกว่านี้
หือ ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะสาสามารถถ่ายรูปได้ไม่ซ้ำเลยมาแต่ละครั้งก็คือ
เนาะ
ก็คือจัดไม่เหมือนกันนู่นนี่นั่นเลยความ
คอมเมนต์ได้ ใช่
โอ้โฮ
สวยงาม
ใช่
คน
ส่งต่อ
ค่ะ
ที่ชอบถ่ายรูป
ให้
Social นี่ต้องมาร้านนี้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ช่องทางในการติดต่อร้านเชิญค่ะ
อืมครับ
ก็สามารถอ่าเข้าได้ที่เพจนะคะ เฟซบุ๊กร่มไทรคาเฟ่ค่ะ
อืม
ร่มไทรคาเฟ่
ค่ะ หรือ search
เปิดบริการทุกวันใช่ไหม
นะครับผมอ่า
ใช่ค่ะเปิดทุกวัน
กี่โมงถึงกี่โมง
สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
อา
ค่ะ
เป็นขนมไทยที่รักสุขภาพที่คนอย่างผมก็กินได้
ถูกต้องคุณจรัมพลตอบโจทย์คนรักสุขภาพจริงๆนะคะ
อ่า ครับ
เพราะบางทีเนี่ยเราอยากทานขนมจริงๆนะ แต่เรารู้สึกว่า
อืม
มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพหรือเปล่า
ใช
แต่พอ่มาได้ฟังแบบนี้ได้เห็นความตั้งใจของผู้ประกอบการแล้วดิฉันชื่นใจ
อืม
ว่าคนอย่างเราสายสุขภาพมีทางเลือกแล้วค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงหน้านี้
ใช่ แล้วเขาขายแล้วเขาเผื่อแผ่คนอื่นด้วยนะสร้างช่อง่ทางให้กับคนอื่นอีกอืม
ใช คนในชุมชนคุณย่าคุณยายที่ขายขนมอยู่ในชุมชนนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถนำขนมเนี่ยมาฝากคุณมิวขายได้ด้วยนะคะ
ครับ
ได้
แม่มีผู้ประกอบการน่ารักแบบนี้ก็ดิฉันก็ชื่นใจค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณมิวนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณมา
ะ
ครับขอบคุณ
กค่ะ
ที่มาร่วม
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พูดคุยในรายการนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นความตั้งใจของผู้ประกอบการไทยยุคใหม่ในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของประเทศไทยนั่นคือขนมไทยนั่นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือเรื่องราวดีๆในรายการห้องนั่งเล่าวันนี้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปจัดการกับขนมเหล่านี้ให้หมดกันก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ฮะ สวัสดีครับ